สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับ แชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับสภาวะตลาดหรือ Market Structure ซึ่งในช่อง YouTube ผมนะครับ ผมก็จะมีแบ่งทำเป็นคลิปให้ความรู้นะครับผมแบบฟรีคอร์สนะครับผม ซึ่งผมจะทำ playlist ไว้นะครับ นักเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ สามารถเข้ามาดู และก็ลองนำไปปฏิบัติตามได้นะครับ ถ้าชอบวิธีนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำวิธีที่ทำอยู่ได้นะครับผม ซึ่งผมจะค่อยๆเพิ่มไปทีละคลิปเรื่อยๆนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ Market Structure นะครับ หรือสภาวะตลาดนะครับผม ของ Forex หรือของหุ้นทั่วๆไปนะครับ โอเค Market Market Structure โอเคนะครับผม มันก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ อันนี้คือเบสิกเลย หนึ่ง Up Trend นะครับ สอง Down Trend สาม Consolidation หรือว่า Sideways นะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละอันนะครับผม โอเค อย่างตัวแรกนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ย ตรงนี้นะครับ up trend คือตลาดขาขึ้นนะครับ ตลาดสมมติวิ่งขึ้นไปแบบนี้ ย่อลงมานะครับ ขึ้นนะครับ ย่อนะครับ ขึ้นนะครับผม โอเค เราจะเห็นได้ว่า อ่า เนี่ยตลาดเนี่ยครับ เขาวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ที่โลนี้ โดยที่ว่าตรงนี้ครับ จะไม่ต่ำกว่าโลเดิมนะครับผม แล้วก็วิ่งขึ้นไปทำไฮที่ว่าสูงกว่าไฮนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ จะย่อถึงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าห้ามต่ำกว่าโลก่อน คือโลนี้นะครับ และตลาดก็วิ่งขึ้นไปนะครับ โดยที่ทะลุไฮก่อนหน้านะครับผม ตลาดก็จะจะมีแนวโน้มขึ้นต่อนะครับ โดยก็จะย่อลงมานะครับ ถึงตรงไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าห้ามต่ำกว่าโลก่อนนะครับ อันนี้ถ้าตามหลักนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นไปนะครับ เบรกไฮก่อนหน้าบริเวณนี้นะครับผม โอเค อันนี้คือภาวะในเทรนขาขึ้นหรือเรียกว่า up trend นะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ที่ตลาด break high ก่อนหน้าก็คือ break structure ผมจะเรียกว่าคำว่า break structure นะครับ ก็คือใช้เป็นอักษร B O S นะครับ break of structure นะครับผม หรือ break of market structure นะครับ โอเค เมื่อราคามาเป็นลักษณะนี้เราก็จะรู้ได้ว่าตลาดนะครับ อยู่ในเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะพยายามหาเข้า buy นะครับผม ผมจะไม่ไม่ค่อยเล่นสวนนะครับ ผมจะไม่เข้า sell นะครับ ผมจะเล่น buy นะครับผม แล้วจะ buy ตรงไหน buy จุดไหน buy อย่างไร stop loss take profit ตรงไหน อันนั้นจะเป็นหัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อวันนี้ผมจะพูดเรื่องแค่ market structure ก่อนนะครับผม โอเค เช่นเดียวกันครับ down trend ก็คือกับมันจะกลับด้านกันครับผมของ up trend ตลาดก็จะวิ่งลงนะครับผมนะครับ ย่อขึ้นไปวิ่งลงทะลุ low ก่อนหน้าย่อขึ้นไปนะครับ ก็ทะลุลงอย่างนี้นะครับผม จะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยเขาวิ่งลงมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็พักตัวขึ้นนะครับ เขาจะพักตัวถึงไหนก็ได้ครับ แต่ห้ามเลย high ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ราคาก็ทิ้งลงมาต่อนะครับ และโดยที่ว่าราคาลงมานะครับ ทะลุ low ก่อนหน้านะครับผม และราคาก็ย่อขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปถึงไหนก็ได้ครับเหมือนเดิม แต่ว่าห้ามขึ้นไปสูงกว่า high ก่อนหน้านะครับ และจากนั้นเขาก็ทะลุลงมานะครับ นี่ครับเขาก็ break structure ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ในอนาคตก็ยังจะมีแนวโน้มที่จะลงต่อ ซึ่งตลาดอาจจะขึ้นไปนะครับ ถึงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ โดยที่ว่าตรงนี้จะต้องไม่สูงกว่า high ก่อนหน้านะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น B O S เหมือนเดิมนะครับผม Break of Structure นะครับ หรือตลาด Break Structure แล้ว โอเค ตรงนี้ก็ ก็เป็น Break of Structure เหมือนกันโอเคนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างของเทรนขาลงนะครับ Low จะต่ำลง High ก็จะต่ำลงนะครับ ส่วน Consolidation หรือ Sideway นะครับ ตลาดก็จะวิ่งไม่เป็นทรงที่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ ก็จะวิ่งตามใจอาจจะอยู่ในกรอบเล็กๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าส่วนมากนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ sideway นะครับผม ซึ่งสภาวะตลาดแบบ sideway หรือ consolidation แบบนี้นะครับ ผมจะไม่ค่อยเข้าเทรดนะครับผม ผมจะชอบเข้าตามเทรนด์มากกว่านะครับ ซึ่งใครถนัดเทรดลักษณะไหนก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบเน้นที่เนี่ยครับ up trend นะครับ แล้วก็ down trend นะครับ ส่วนใหญ่เลย consolidation ผมจะไม่ไม่ค่อยสนใจนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมเทรดเนี่ยครับ มันสามารถใช้ได้กับทุก time frame เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอใน time frame ใหญ่ อย่างเช่น สี่ ชั่วโมงหรือ day นะครับ คุณสามารถเทรดใน สิบห้า นาที สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือบางคนเทรดเป็น week เป็น month ก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าใครไม่ค่อยมีเวลานะครับ หรือว่าทำงานออฟฟิศไปด้วย ก็สามารถดู time frame ที่ใหญ่หน่อย อย่างเช่น สี่ ชั่วโมงหรือ day นะครับ บางคนมีเวลานั่งอยู่กับกราฟเรื่อยๆ ก็ก็ดู time frame เล็กได้ครับ ตามสะดวก โอเคครับ วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้มันอาจจะเป็น basic สำหรับใครบางคนนะครับผม แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้เขาก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับผม โอเค วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ